สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องชีวิตสัตว์ในทุ่งหญ้าสะวันนากันนะคะ คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันทำให้เห็นภาพรวมของเอ่อระบบนิเวศที่แบบค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆเลย แล้วก็พวกกลยุทธ์การเอาตัวรอดของสัตว์ต่างๆ ก็น่าสนใจมากค่ะ
ครับผม
ข้อมูลบอกว่าสะวันนานี่เป็นทุ่งหญ้าเขตร้อนนะคะ อยู่แถวแถวๆเส้นศูนย์สูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา อเมริกาใต้ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มี
ครับ
ลักษณะก็จะเป็นทุ่งโล่งๆ กว้างๆ มีต้นไม้พุ่มๆ บ้างประปราย อากาศก็จะร้อนสลับกับช่วงแห้งแล้งไปเลย
ใช่ครับ ซึ่งสภาพแบบนี้เอ่อดูเหมือนจะอยู่ยากนะครับ ทั้งร้อนทั้งแล้ง
ใช่ค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก โดยเฉพาะพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวใหญ่ๆ เนี่ยเยอะเลย
อืม จริงครับ สภาพอากาศที่บางทีก็แห้งแล้งขาดน้ำเนี่ย มันบีบให้สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัวกันน่าดูเลยครับ เพื่อความอยู่รอด ซึ่งไอการปรับตัวที่น่าทึ่งพวกนี้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จากข้อมูลที่เรามี
พอพูดถึงสวรรณาคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเอ่อสิงโตเสือชีต้าอะไรพวกนี้นะคะ พวกนักล่า
ครับผม ภาพจำส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมีทั้งสัตว์กินพืช สัตว์เลื้อยคลานนก โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ บอกว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่แบบหลากหลายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วความสามารถในการปรับตัวของแต่ละชนิดนี่เอ่อต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆ อย่างตัวอย่างแรกที่ข้อมูลพูดถึงเลยก็คือไฮยีน่าลายจุด
อ๋อไฮยีน่า
ครับ ตัวมันใหญ่พอๆกับสิงโตตัวเมียเลยนะ แต่จุดเด่นจริง ๆ คือแรงกัดนี่แหละครับ มหาศาลที่สุดในบรรดาสัตว์กินเนื้อบนบกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ บดกระดูกได้สบายๆเลย แถมยังวิ่งเร็วด้วยนะครับ ตั้ง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โห แรงกัดขนาดบดกระดูกได้นี่ มันสะท้อนว่าต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าสุดๆ เลยนะคะ ในสวรรณาคือไม่ปล่อยให้เหลือทิ้งเลย
ถูกต้องครับ อะไรก็กินได้หมด
แล้วยังสัตว์ที่เป็นเหยื่อล่ะคะ ม้าลายเบอร์เชล อย่างเงี้ยค่ะ ข้อมูลบอกว่าสายตาไม่ค่อยดีเหรอคะ
ใช่ครับ สายตาไม่ดีนัก แต่ว่าหูไวมากเป็นการชดเชย
อ๋อ หูไวแทน
ครับ แล้วก็อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ๆ ด้วย นี่เป็นกลยุทธ์สำคัญเลยนะครับ
การรวมฝูงนี่เอง
ครับผม เพราะในทุ่งโล่งๆ แบบนั้น แทบไม่มีที่ให้หลบซ่อนเลย การมีหูมีตาหลาย ๆ คู่ในฝูงเนี่ยช่วยเตือนภัยได้ดีขึ้นเยอะ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แล้วถึงแม้ว่าม้าลายจะทนแล้งได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลก็ยังย้ำว่าพวกมันก็ยังต้องการแหล่งน้ำอยู่ดี ต้องหากินใกล้ ๆ แหล่งน้ำ
แสดงว่าการปรับตัวนี่มีหลายแบบเลยนะคะ ทั้งเรื่องประสาทสัมผัส พฤติกรรมทางสังคม หรือเรื่องพละกำลังอย่างไฮยีน่าเมื่อกี้
ครับผม
และถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วล่ะคะ มีตัวไหนเด่นๆอีกไหม อ๋อ มีนกกระจอกเทศนี่นา ข้อมูลบอกว่าเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แต่บินไม่ได้
ใช่ครับ บินไม่ได้แต่เรื่องความเร็วนี่ไม่เป็นรองใคร
วิ่งเร็วมากตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ เพราะอะไรคะทำไมถึงเร็วขนาดนั้น
เพราะว่ามันมีนิ้วเท้าแค่สองนิ้วไงครับ
แค่สองนิ้วเหรอคะ
ครับผม เป็นลักษณะเฉพาะที่เอ่อวิวัฒนาการมาเพื่อช่วยให้วิ่งได้เร็วมากๆ ในทุ่งกว้างๆแบบนั้น คือมันช่วยลดแรงเสียดทานทำให้วิ่งได้เต็มประสิทธิภาพเลย เป็นการปรับตัวทางร่างกายที่ชัดเจนมากสำหรับนกที่บินไม่ได้ ต้องใช้ความเร็วหนีศัตรูเอา
น่าทึ่งมากค่ะ จากพลังกัดของไฮยีน่า การรวมฝูงของม้าลาย มาถึงความเร็วของนกกระจอกเทศ คือเห็นชัดเลยว่ามีหลายวิธีจริงๆ ในการรับมือกับความท้าทายในสวรรค์หน้า แต่ก็ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เหมือนจะเป็นเรื่องความอึดความทนทานอะไรแบบนี้
ใช่แล้วครับ การปรับตัวมันไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วหรือพลังอย่างเดียว ยังมีเรื่องความอดทนด้วย อย่างในข้อมูลที่เรามีพูดถึงเต่าสุขาต้า
เต่าเหรอคะ
ครับ เต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกเลยนะ หนักได้เป็นร้อยกิโลกรัมเลยนะ
โห ตัวใหญ่มาก
แล้วก็อายุยืนเป็นร้อยปีเลยครับ ที่สำคัญมากๆ คือมันทนร้อนได้เก่งมาก
อ๋อ ทนร้อนได้ดีเยี่ยม
ครับผม
การที่ตัวใหญ่อายุยืนแล้วก็ทนร้อนได้ดีขนาดเนี้ยแสดงว่าเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งเลยนะคะ คือแตกต่างออกไปเลย เน้นความอึด ความทน การใช้ชีวิตแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อรับมือกับอากาศร้อนๆแห้งๆของสวรรณา
ถูกต้องเลยครับ
เป็นอีกรูปแบบการปรับตัวที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะ
ครับ ความสามารถในการทนร้อนขนาดตัวที่ใหญ่ แล้วก็อายุที่ยืนยาวเนี่ยมันสะท้อนกลยุทธ์การใช้พลังงาน การอนุรักษ์ทรัพยากรในสภาพแวดล้อมที่แบบอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องอาหารเรื่องน้ำถือเป็นการปรับตัวที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆ อีกแบบหนึ่งเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราได้ดูกันมาวันนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าสัตว์ในทุ่งหญ้าสวรรณามีกลยุทธ์การปรับตัวที่หลากหลาย แล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอาวุธทางร่างกาย พัฒนาประสาทสัมผัส ความเร็ว หรือพฤติกรรมทางสังคม หรือแม้กระทั่งความทรหดอดทน
ครับผม
ทั้งหมดก็เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่มันท้าทายมากๆนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ ข้อมูลพวกนี้มันเผยให้เห็นถึงเอ่อความชาญฉลาดของธรรมชาตินะครับ ในการปรับเปลี่ยนสิ่งมีชีวิต เพื่อให้มันอยู่รอดได้ ก็อาจจะลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า จากตัวอย่างการปรับตัวที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆ ของสัตว์แต่ละชนิดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันอาจจะให้บทเรียนอะไรกับเราได้บ้าง เกี่ยวกับกลไกการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตโดยรวม ต่อแรงกดดันทางสิ่งแวดล้อมในภาพที่มันกว้างขึ้นไปอีกนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราลงให้ชมสัปดาห์ละ สาม คลิปทุกวันอาทิตย์วันพุธ และก็วันเสาร์ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆ คนที่รับชมขอขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งลาวด้วยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ